สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่โค้ชฝรั่งเศสพูดถึงฟุตซอลทีมชาติไทยหลังเอาชนะได้ในศึกฟุตซอลโลก งานหนักรออยู่ ราฟาเอล เรโนนะครับรับภารกิจใหญ่ของทีมชาติฝรั่งเศสก็คือการเจอกับทีมชาติปารากวัยในรอบแปดทีมส่วนเกมนี้ทุกคนเล่นได้ตามแท็กติกจนสามารถผ่านฟุตซอลทีมชาติไทยไปได้ ราฟาเอล เรโนนะครับเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยหลังจบเกมที่พาลูกทีมเอาชนะทีมฟุตซอลทีมชาติไทยไป ห้าสอง ในศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะฮะ ราฟาเอล เรโนกล่าวว่าสิ่งสำคัญในวันนี้นักเตะเราทุกคนมุ่งมั่นไปที่เกมสำคัญสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งได้มากที่สุดแล้วเราก็ทำได้ทุกคนยอดเยี่ยมมากส่วนคู่แข่งทีมชาติไทยก็ทำได้ดีเช่นกันส่วนเกมรอบแปดทีมในการพบกับปารากวัยถือว่าเป็นอีกทีมที่แข็งแกร่งเราต้องวางแผนและสู้ให้ดีที่สุดเพราะเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทีมชาติฝรั่งเศส โดยในรอบแปดทีมนะครับทีมชาติฝรั่งเศสพบกับปารากวัยวันที่สามสิบกันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะ ทีมชาติไทยของเราก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็ตกรอบไปนะครับแต่ก็ ยังอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะครับทำได้ดีสุดๆแล้วนะครับสู้สุดใจจริงๆครับ โหดจุงเบยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูล็อกนะครับฟอร์มโหดถล่มบรูไนไปถึง สิบสามศูนย์ นะครับณสนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เอส นัดที่สองทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีลงสนามพบกับบรูไนเกมนี้เออร์มาสันเปเรล่ามีการ rotation ทีมพอสมควร หลังจากเกมแรกนะครับที่เอาชนะมาแต่ก็ยังมีสิงหามาระที่เป็นกระในเกมรับส่วนด้านหน้าก็ยังมีทั้ง เคเรนไรอันและธนาวุฒิโพชัยนะฮะ เริ่มเกมมา สี่สิบเจ็ด วินาทีไทยก็ได้ประตูนำ หนึ่งศูนย์ จากสิรณดัยโพสียิงเข้าไปนะครับไทยนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นในนาทีที่เก้านำเป็น สองศูนย์ นะครับจากการยิงของเคเรนไรอันนะครับที่เก็บตกก่อนซ้ำดาบสองเข้าไปไทยนำ สองศูนย์ ไทยนำเป็น สามศูนย์ ในนาทีที่สิบนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเคเรนไรอันที่เทคตัวขึ้นโขกสกอร์นำห่างเป็น สามศูนย์ นาทีที่สามสิบหกนะครับ เป็นทางด้านของพงศกรสังขโสภานะครับยิงนำห่างเป็น สี่ศูนย์ นาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับ เป็นทางด้านของธนาวุฒิโพชัยเทคตัวขึ้นมาโขกที่เสาสองเข้าไปไทยนำห่างห้าประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็นำไปเป็น หกศูนย์ ในนาทีที่สิบเอ็ดนะครับจาก ธนัทกรแสงสุขนะฮะกดด้วยเท้าขวาเต็มๆเข้าไปหนีห่างไปเป็น หกศูนย์ ต่อมาก็นำเป็น เจ็ดศูนย์ นะครับในนาทีที่ สี่สิบสาม นะครับยิงโคตรโหดเลยนะฮะจากลูกเตะมุมวาฟิดเดนิสที่สกัดผิดเหลี่ยมนะครับเข้าประตูตัวเองนะฮะนำห่างเป็น เจ็ดศูนย์ แล้วไทยนะครับแล้วก็จบเกมในครึ่งแรกนะครับไทยนำ เจ็ดศูนย์ มาเล่นต่อในครึ่งหลังไทยเปลี่ยนตัวถึงสามคนนะครับโดยส่งเจรพลไส้ลิ้วจโนไทยคงเหม็งและรพีพัฒน์ผาดธงลงสนามนะครับเปิดฉากมาในครึ่งหลังนะครับไทยนำเป็น แปดศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบ จากลูกจุดโทษนะครับเป็นเจรพงษ์พึ่งวีระวงศ์นะครับแล้วก็โดนทำฟาวล์นะฮะแล้วก็เป็นชโนไทยคงเหม็งรับหน้าที่สังหารไทยนำ แปดศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับจิรพงษ์พึ่งระวีวงศ์จ่ายให้ณัฐกรรัตนสุวรรณตัวสำรองนะครับซัดเข้าไปไทยนี้ห่างเป็น เก้าศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับไทยนำห่างเป็น สิบศูนย์ นะครับโอ้โหหลังจากที่จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์คอสบอลเรียดเข้ากลางให้ชโนไทยคงเหม็งแปรจ่อๆนะครับไทยนำห่าง สิบศูนย์ นาทีที่ แปดสิบ นะครับ เซียโรไนโพสีจ่ายให้ณัฐกรรัตนสุวรรณได้ยิงบอลนะครับแล้วบอลไปฉลับแนวรับบูไนเปลี่ยนทางเข้าไปไทยนำห่าง สิบเอ็ดศูนย์ ยังไม่พอนะครับมานำห่างเป็น สิบสองศูนย์ ในนาทีที่ แปดสิบเก้า นะครับณัฐกรรัตนสุวรรณตัวสรองมงเช็ดบางๆเข้ามานะครับแล้วก็เข้าประตูไปทำให้ไทยนั้นนำห่าง สิบสองศูนย์ แล้วก็ยังไม่พอนะครับมาปิดท้ายเป็น สิบสามศูนย์ ในช่วงทดเจ็บ เป็นศิลดนัยโพสีนะครับไหลบอลให้กับปริพันธ์วงศายิงเข้าไปไทยนำห่าง สิบสามศูนย์ และจบเกมด้วยสกอร์นี้นะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งนะอิรักเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สองศูนย์ ทำให้ไทยกับอิรักมี หก แต้มเท่ากันไทยประตูได้เสียดีกว่านะครับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีจะลงสนามชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เอส นัดที่สามพบกับอิรักที่บุรีรัมย์สเตเดียมในที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play แฟนบอลก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับชมฟรีที่สนามนะครับ ก็ไปลงชื่อไว้นะครับไปรับบัตรเข้าชมฟรีเลยนะฮะ เด็กไทยผงาด สิบเจ็ด แข้ง "เตะล่าฝัน สองพันสิบสี่ บุกโค่นอะคาเดมี่เยอรมัน ห้า นัดรวดนะครับ แรงเกินต้านเลยนะสำหรับ ดาวเตะ สิบเจ็ด ปีนักเตะเยาวชนไทยในโครงการ บี ดี เอ็ม เอส Presents Bundesliga Dream เตะล่าฝัน สองพันยี่สิบสี่ ที่ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับสามารถพิสูจน์ศักยภาพของแข้งเยาวชนไทย ยู สิบห้า ปีให้กับแฟนบอลได้ประจักษ์ในฝีเท้าหลังจากทีมผงาดคว้าชัยชนะเหล่าอะคาเดมี่ทีมดังของบุนเดสลีกาเยอรมัน ห้า แมตช์รวดเลยนะครับโคตรโหด โดยมีแมตช์สุดท้ายของแข้งเยาวชนไทยชุดล่าฝัน สองพันยี่สิบสี่ ปิดจ็อบได้อย่างสุดยอดด้วยการบุกไป เยือนถ้ำเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชุด ยู สิบหก ถึง ยู สิบห้า และขย่ำเสือเหลืองคาถิ่นถึง สองศูนย์ นะฮะจากการทำประตูของเคนพานุวิทย์เจยาคมที่เหมาคนเดียวสองลูกส่งผลให้ทีมเตะล่าฝันชุดนี้ของทีมชาติไทยสร้างสถิติชนะรวดติดต่อกันห้าเกมนะฮะปิดท้ายโครงการอุ่นเครื่องที่ประเทศเยอรมนีได้อย่างสมบูรณ์แบบถือว่าเป็นการทำผลงานได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับอีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกด้วย สำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นสโมสรสุดท้ายที่เยาวชนในโครงการของ บี ดี เอ็ม เอส Presents Bundesliga Dream เตะล่าฝัน สองพันยี่สิบสี่ เก็บตัวที่เยอรมนีเพื่อให้ทุกคนเข้าใจรากเหง้าของทีมโดยมีทีมงานสตาฟโค้ชเสือเหลืองพาทัวร์สนามพร้อมกับเล่าประวัติความเป็นมาของสโมสรรวมถึงไฮไลท์สำคัญไม่ว่าจะเป็นโซน Yellow Wall อันเลื่องชื่อ ที่นั่งของกลุ่มแฟนบอลพันธุ์แท้ที่แข็งแกร่งและห้องแต่งตัวผู้เล่นที่แสนจะธรรมดาซึ่งก็มีแค่เก้าอี้ไม้กับโต๊ะกลางห้องเท่านั้นเพื่อย้ำเตือนให้นักเตะมีความกระหายในชัยชนะอยู่เสมอไม่หลงละเลงและมีสมาธิกับการแข่งขันเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะสำคัญก็คือการเดินทางไปล่าฝันที่เยอรมันในครั้งนี้คือนักเตะยอดเยี่ยมที่โชว์ผลงานเข้าตาตีโซดจากการคัดเลือกโค้ชไทยและโค้ชเยอรมัน โดยจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวจาก สิบเจ็ด นักเตะล่าฝันที่จะได้รับอนุญาตสำคัญในการเข้าร่วมซ้อมแบบฉบับฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเอาบวกต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะฮะส่วนนักเตะคนใดจะได้ไปต่อลุ้นกันนะครับในการประกาศคัดเลือกวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้วันอาทิตย์แฟนๆเตรียมลุ้นเลยนะฮะ โดยจะมีการประกาศทุกช่องทางของ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะฮะก็เรียกได้ว่าฟอร์มนั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ